ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ คือผมโดนท้าต่อมาจากพี่ทูนะครับผม ทู Faster นะครับ
ผมขอท้าคนนี้แล้วกันเนาะคนแรกเลยครับอารีนาครับ
นะ ท้าต่อให้มาเล่น Minecraft ให้จบภายใน สองนาทีครึ่งนะ
ไม่ธรรมดาครับ
เขาบอกว่าให้ผมมาลองเล่นมาดูกันว่าผมจะจบ ภายในกี่นาทีนะครับ โอเค ผมก็จะมาลองเล่นนะ ง่ายๆ ก็คือก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพอเล่นเข้าไปเซิร์ฟปุ๊บก็คือผมจะจับเวลาเลยนะฮะ ก็บอกไว้ก่อนนะทุกคนว่าเอ่อเซิร์ฟนี้เนี่ย plugin มันจะเป็น plugin ที่พี่เอ่อที่พี่ฟิลลี่คุงสร้างขึ้นมานะครับผมก็คือแบบว่ามันจะเปลี่ยนไปจาก Minecraft ปกติโดยสิ้นเชิงนะครับ อย่างเช่นตีดินแล้วได้เพชรอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ไม่ใช่ Minecraft ปกติแน่นอน
นะก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยแล้วกันเนาะนะก็เดี๋ยวผมพอกดจอยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะรอมันโหลดนะพอมันโหลดเสร็จปุ๊บมาหน้าเข้าเกมปุ๊บผมก็จะกดจับเวลา joining world ฟับมาแล้วครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมจะ
ไม่ธรรมดาครับ
โอเคก็เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันใหม่นะครับผมมาผมอาจจะ เปิดเซิร์ฟทิ้งนานไปหรือเปล่านะ มันก็เลยแบบ run ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันใหม่นะครับผมทุกคน โอเคเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวผมจะจับเวลาภายในสาม สอง หนึ่งนะครับผมกดเริ่มเรียบร้อยครับผม เราก็ต้นไม้อยู่ข้างแล้วก็ตัดต้นไม้นะครับผมแล้วก็จะได้ไม้มา
ไม่ธรรมดาครับ
เอาละครับผมทุกคนก็ผมว่ามันน่าจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับผมผมอาจจะต้องเดินไปไกลนิดนึงนะก่อนที่จะตัดต้นไม้หนึ่งต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มกันใหม่นะครับผมโอเคเราจอยเซิร์ฟเวอร์อย่างรวดเร็วไม่รอรีรีรอนะครับผมพร้อมกับรอเซิร์ฟนะครับจากนั้นเราก็จะจับเวลานะครับผมภายในสาม สอง หนึ่งโอเคเริ่มได้ครับผมจับเวลาครับอ่าเราจะเดินไปหน่อยแล้วกันเนาะ ตรงนี้มันเดินไม่ได้ครับผมเนี่ยครับเราจะตีหญ้าแล้วสามารถแบบว่า ได้ใบหญ้านะครับผมต้นไม้ใบหญ้านะแล้วเราก็แค่มาตัดต้นไม้นะครับผม ตัดต้นไม้ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ไม้มานะครับจำนวนหนึ่งนะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมโอเคจากนั้นเราก็เอาไม้พวกนี้มาทำกล่อง craft นะครับ กล่อง craft มา <laughs> ทำ stick นะครับจากนั้นเราก็จะ craft นะครับผมเดี๋ยวเรา ผมขุดดินนี่ให้มันโอ้มีเพชรด้วยนะครับผมเราก็ ทำนี่เพชรนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็ขุดดินนะผมเราได้เอ่อเอ่อได้เทียบเลยนะครับผมมา นี่เราก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับอ่า ได้ flint ด้วยนะ ได้โอ้โหได้นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับ จากนั้นเราจะเดี๋ยว เราจะต้องอ่าหาเหล็กเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปทำกรรไกรนะผม เราจะตัดใบไม้กันนะครับ ใบไม้ อ่า ใบไม้ก็จะมีเอ่อ string เต็มไปหมดเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะ craft นะครับผม เราจะเอาอันนี้มา craft แบบนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะเอาอันนี้มานะฮะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำธนูนะครับผม ธนู หนึ่งคันด้วยกันนะ จากนั้นเราก็จะทำเป็น อ่า เรียกว่าลูกธนูนะครับผม ลูกธนู นะ ขนไก่อยู่ไหนก่อน โอเค ขนไก่นะฮะ อ่า ขนไก่อยู่นี่นะครับผม ขนไก่อยู่นี่นะครับ แล้วก็ craft ธนูนะครับผม อ่า ผมจะไม่ใช้ recipe พิเศษด้วยนะครับ จากนั้นเรา craft ธนูเสร็จปุ๊บเราก็ warp นะครับผม นี่ครับ เราก็จะขึ้นมาที่ประตูเอ่อ ดี เอ็น นะครับผม แล้วก็วิ่งหามังกรครับผม นะ มังกรอยู่ไหนก่อน อ่า โอเค ผมโดน Enderman ตีนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามังกรตอนนี้อยู่ไหนนะฮะ แต่ว่าผมกำลังวิ่งหนี Enderman อยู่ Enderman อย่าตามมาทีขอร้อง เอ่อ แต่มังกรอยู่ไหนก่อนครับผมทุกคน มังกรอยู่ทางซ้ายนะครับ เพียงแค่เรา ยิงธนูนะครับผม โป๊ะ เอ่ม โป๊ะ โป๊ะนะครับผม ยังไม่โดนอีกเหรอ โอเค ทีนี้เราก็จะจบเกม Minecraft แล้วนะครับผม นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม นี่ นะครับ ว่าไง Enderman อ่า ทีนี้เราก็จบเกม Minecraft ครับผม อันนี้ อันนี้คือจบอย่าง อ่า อันนี้พี่ถูท้ามานะครับผม ให้จบนะครับ ผมจบภายใน กี่นาทีไม่รู้นะครับ ลืม stop เวลานะครับ <laughs> ประมาณนั้นก็เดี๋ยวดูตามที่คลิปบอกเลยแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมใส่เวลาเอาไว้ให้นะครับผม พี่ทูบอกว่าให้ท้าต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมท้าต่อแล้วกันเนาะ ผมก็จะท้าเป็น อ่า เพื่อนนะครับผม เพื่อนสมัยที่เล่นจูคัตจูเนียร์สองด้วยกันนะครับผมนะ ก็ขอท้านะครับผม PONPUN นะครับผม แล้วก็ JokerMasTer นะครับผม สองคนนี้เลยนะครับ อย่าลืมไปเล่นนะ ก็เดี๋ยวส่ง อ่า ปลั๊กตัว plugin นี้ไปให้นะครับผมนะ ก็ลองเล่นดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ทำคลิปอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผม ไม่ได้มานานอะไรนะคลิปนี้นะ มาแค่มารับคำท้าพี่ถูเฉยๆนะครับผม โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like subscribe ผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย